อย่าเพ่งเลยอย่าเลย ให้ไม่ซะเอง เพ่งเห็นเลยเพ่งรู้เลยเรื่อย คลายจากรู้จากเห็นซะเองลูกไม่ใช่เพ่งเห็นใส่เพ่งรู้ใส่ อะไร คลายจากเห็นจากรู้ซะเองให้ไม่เลยไม่ซะเอง ไม่แบบไหนไม่อย่างไรไปซะเอง เรียกว่าคลายเรียกว่าคลายตัวมันเอง ไม่ใช่เพ่งเห็นใส่เพ่งรู้ใส่ อะไรใส่กายใส่จิตแล้วอะไรก็ตามที นี่คลายจากตัวเห็นตัวรู้ซะเอง ไม่ซะเองโพล่งออกซะเองโล่งออกซะเองจากเห็นจากรู้ ตาตึงมากเลยนะตัวเพ่งเห็นเพ่งรู้มันตราตึง มันเหมือนกับว่าเห็นรู้มันถูกตรึง ตัณหาอุปาทานตรึงเอาไว้เนี่ย ไม่เสียเองแล้วก็วะออกโล่งออกคลายออกจากเห็นเสียเองจากรู้เสียเอง แล้วก็จะไม่เศร้าไม่ซึม ไม่จะไม่มีฐานะของความเป็นผู้สร้างผู้เสวยอะไรเลย ในธาตุในธาตุในขันธ์ในจิตอะไร โล่งออก ไม่ต้องห่วงรู้ไม่รู้เห็นไม่เห็นอะไร นั่นแหละ ปฐมเหตุของโยนิโยนิเลยดันเกิด โตหลงรู้หรือว่าอวิชชาหลงรู้ มันก็มันก็จะเลย ทีเลย ออฟไซด์อะไรล้ำไปข้างหน้าฟาวตลอดเลย เรียกว่าตัณหามันทะยาน ตัณหามันพุ่งทะยาน แล้วก็พุ่งชนชนดะ จากไอ้ตัวคอยรู้คอยเห็นเนี่ยเพ่งรู้เพ่งเห็นเนี่ยมันชนดะ แล้วก็ทะยานตัณหาทะยาน นี่คลายจากรู้เสียเอง คลายจากเห็นเสียเอง ไม่เสียเองไม่แบบไหนไม่อย่างไรไปเสียเอง เนี่ยคลายจากเห็นเสียเองคลายจากรู้เสียเอง เมื่อคลายจากตัวเพ่งได้ตัวพุ่งได้มันก็เบา เบาล่ะ หมดภาระ ในเรื่องของวิญญาณสัมผัสมันจะหมดภาระในเรื่องของเห็นสัมผัส ที่มันเป็นภาระในการดูสัมผัสในการเห็นสัมผัสการรู้สัมผัสเนี่ย ที่ห่วงดูห่วงรู้เนี่ยมันเรื่องเจริญแต่ผัสสะเจริญแต่ตัวกระทบตลอด เห็นแล้วปรุงแต่งเห็นแล้วนึกคิดเห็นแล้ววิตกวิจัยวิจารเห็นแล้วก็เกิดอารมณ์อย่างนั้นอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นแล้วมันก่อเกิดการปรุงแต่งปัญหาเรื่องผัสสะตลอด มาซะเอง อย่ามัวแต่เพ่ง อย่ามัวแต่พุ่งอยู่ ไม่ใช่เห็นชนิดพุ่งเห็นชนิดเพ่งรู้ชนิดเพ่งชนิดพุ่งไม่ใช่ ไม่เสียเองไม่แบบไหนไปเสียเองไม่อย่างไรไปเสียเอง คลายออกจากเห็นเสียเองคลายออกจากรู้ซะเอง ไม่ใช่มัวแต่ในรู้ในเห็น เลิกอวิชชา เลิกโมหะอวิชชา คลายออกโล่งออก นะ คลายทิ้งโล่งทิ้งถ้าอยู่กับรู้อยู่อยู่กับเห็นอยู่มันก็ยังจุดบอดอยู่ลูกก็แพ้ตัณหาทุกที เดี๋ยวก็นั่งเพ่งงงนั่งดูงงนั่งรู้งงไปเรื่อยๆอะไรถ้ามันอยู่ก็รู้อยู่ก็เห็นอยู่มันก็จุดบอดอยู่เรื่อย มันก็แพ้ทางตัณหาอยู่เรื่อยๆโล่งทิ้งนะคลายทิ้ง นะลดการพุ่งการเพ่งการทะยานในรู้ในเห็นก็ไม่ซะเอง ไม่ต้องแบบไหนไม่ต้องอย่างไรไปซะเองให้มันนอกเหนือ การเห็นการรู้เป็น ให้มันนอกเหนือเป็น ให้ไม่ไม่เนื่องด้วยเป็น ไอ้ตัวพุ่งตัวเพ่งดูเพ่งรู้ของลูกมันยังมีปัญหาอยู่ก็มันก็ปัญหาในตัวมันเองเพราะตัณหามันซ้อนไง ก็คือปัญหานั่นเองตัณหาเป็นปัญหา ไอ้ตัวทรงเห็นตัวทรงรู้ของลูกก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะมันก็ตัณหา เจ้าเข้าเจ้าของดูรู้อุปทาน เจ้าเข้าเจ้าของ ยังตึงอยู่ยังตึงยังตึง ยังเหนืดยังเหนียว นี่ก็ผละออกเลยโพล่งออกเลยไม่ต้องมาห่วงทรงดูทรงรู้อยู่มันจะได้ไม่หนืดไม่เหนียว ไม่หนักไม่ตึง ไม่ตัวไม่ตน มันยังเป็นลักษณะที่ตั้งรองรับการกระทบอยู่ ยังรอรอการกระทบอะไร ไม่ต้องทรง ก็ไม่เลยไม่อะไรกับอะไรเลยแล้วมันจะไม่มีลักษณะของการรออะไรมากระทบ ไอ้ตัวที่มันทรงรู้ทรงเห็นของลูกเนี่ยมันยังเป็นลักษณะของการรอมากระทบอยู่ถึงมันไม่พุ่งไปชน ก็ตามทีไม่พุ่งไปผัสสะแต่มันรอการมากระทบของสรรพสิ่ง นี่ไม่ต้องไปทรงก็ไม่เลยไม่อะไรกับอะไรเลยไม่อะไรกับอะไรเลยไม่ใช่การตั้งรับแล้วก็ไม่ใช่การที่จะเข้าไปกระทบแล้วเข้าไปชน หรือพุ่งเข้าใส่ นี่มันคลายหรือผละออกอยากรู้จากเห็นซะเองเป็นมันจะได้จบเรื่องโมหะอวิชชา แล้วโมหะวิชาโมหะวิชาแล้วหลงรู้หลงไม่รู้เนี่ยจะได้จบเลย จบไอ้ตัวผู้รู้เป็น จะไม่ต้องมาห่วงชัดไม่ชัดถ้ามันคลายออกจากรู้เป็นคลายออกจากเห็นเป็นแล้วเนี่ยมันจะนอกเหนือชัดไม่ชัด ไม่เนื่องด้วยชัดไม่ชัดไปเอง ไอ้ตัวที่มันรู้ชัดของลูกเนี่ยมันหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันยังกอดรู้อยู่กกรู้อยู่กอดรู้กกเห็นอยู่ มันยังทรงอยู่นั่นเอง มันยังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในเห็นในรู้อยู่ ตัวทรงรู้ยังเป็นปัญหาแอบแฝงอยู่ในรู้ในเห็นนั่นน่ะซะเองเลย นะ ไม่เลยลูกโพล่งออกโล่งออกกว้างออกแบบไม่อะไรกับอะไร แต่ตัวทรงรู้ทรงเห็นเนี่ยมันยังเป็นมานะเป็นทิฏฐิอยู่ไอ้ทรงเห็นก็เป็นทิฏฐิเป็นมานะทิฏฐิทรงรู้ก็เป็นมานะเป็นมานะนิยานทัศนะ ถือรู้ คลายจากสิ่งนี้เป็น นั่นแหละที่เรียกว่าคลายตัวมันเอง ไม่ต้องแช่ไม่ต้องทรง ว่าออกโล่งออกโพร่งออกกว้างขวางออกปลอดโปร่งออก ไม่ต้องรอให้ขึ้นยอดเขาซะก่อนไม่ต้องรอให้ไปถึงชายหาดชายทะเลซะก่อน นี่ก็กว้างออกเลยโล่งออกเลย ตัวที่มันทรงเห็นทรงรู้ของลูกเนี่ยมันชอบดำดิ่งทุกทีเลยดำดิ่งดำดิ่งสู่อารมณ์ ห้วงหุบเหวแห่งอารมณ์ทั้งหลาย แช่ลึก ตัวทรงรู้ตัวทรงเห็นเนี่ย จะค่อยจะดำดิ่งลงสู่ห้วง เหวแห่งอารมณ์อยู่ตลอด ซึมลึกแช่ลึก ตกลึก ซะเอง ไม่เลยไม่ซะเอง คลายจากรู้ซะเองคลายออกจากการก่อเกี่ยวเหนี่ยวล้างเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ในเห็นในรู้ซะเองไม่ซะเอง เป็นกรรมนุสัยชนิดลึกชนิดละเอียดชนิดต้นขั้วชนิดกกกชนิดโคตรชนิดเง่าเลย ตัวทรงรู้เนี่ยเป็นกรรมนุสัยชนิดโคตรเง่าเลยนะ ของปฏิจจสมุปบาทเรียกว่ากลไกแห่งวัฏฏะการเวียนเกิดเวียนดับ การวกวนการวนเวียน กลไกแห่งสังสารวัฏแบบโคตรๆเลยแบบเง่าๆเลย ตัวทรงรู้ทรงเห็นเนี่ย ทำเป็นเฉยทำเป็นนิ่ง ไม่ใช่ตรงที่นิ่งหรือไม่นิ่ง มันไม่ใช่อะไรกับอะไร นิ่งหน่อยแล้วก็แช่อีกแล้วเฉยหน่อยก็เฉมอีกแล้ว อันนี้จังเนี่ยมันไม่มีหรอกนิ่งแล้วไม่มีหรอกเฉยลูก เอาอะไรมาทำเฉยเอาอะไรมาทำนิ่งมันไม่มีหรอกมีแต่ อุปทานกดทับ ที่มีแต่อุปทานกดทับมีแต่โมหะกดข่ม มีแต่ว่าโมหะอุปทานพยายามที่จะทรงดำรงอยู่อย่างนี้อย่างนั้น เรียกว่าฝืนอนิจจัง ไม่มันไม่ปล่อยไม่คลายตัวมันเองแต่มันพยายามที่จะเป็นตัวมันเองให้มันเหนียวแน่นมากขึ้นในตัวมันเอง มันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมคลาย ให้ไหม้ซะเอง ไม่จากรู้ซะเองไม่จากเห็นซะเอง ไม่ต้องคอยทรงไม่ต้องคอยเพ่งคอยพุ่งไม่ต้องคอยทรง ในรู้ในเห็น มันจะได้คลายตัวมันเองแล้วว่าออกโล่งออก ไม่อะไรกับอะไร ตัวคอยนิ่งตัวคอยเฉยของลูกก็ยังเป็นตัวปัญหาอยู่เรียกมันมันหมกเม็ด มันมันซ่อน ซ่อนตัวที่กระทบเอาไว้เนี่ยซ่อนตัวเอาไว้เนี่ยตัวกระทบ เนี่ยท่ามกลางแบบไม่อะไรกับอะไรนั่นแหละแบบไม่อะไรกับอะไรหนึ่งก็คือไม่พุ่งชนสองคือไม่ต้องคอยทรงดำรงอยู่ ให้มันหมดเชื้อไปเลย หมดเชื้อผัสสะหมดเชื้อกระทบไปเลย หนึ่งก็คือไม่ต้องพุ่งไม่ต้องเพ่งเขาใส่ไม่ต้องเพ่งรู้เพ่งเห็นเขาใส่พุ่งรู้พุ่งเห็นเขาใส่ไม่ต้อง สองคือไม่ต้องคอยทรงดำรงอยู่ ในลักษณะที่คอยนิ่งก็ตามลักษณะที่คอยเฉยก็ตามทีเนี่ย นี่เขาเรียกว่าการที่มันคอยทรงหรือดำรงอยู่ในตัวมันเองอย่างนั้นอย่างนั้น นี่มันก็แอบแฝงซ่อนเร้นไว้ซึ่งตัวที่พร้อมจะกระทบได้ตลอดเวลา ไม่พุ่งไปชนเดี๋ยวก็ถูกชน ไม่เข้าไปกระทบเดี๋ยวก็โดนกระทบอย่างนั้น ไม่ต้องให้เหลือหรอก เชื้อของความเป็นภูมิชั้นหนึ่งชั้นใดก็ไม่ต้องมันเหลือ ไม่ติดไม่หลุดไป ไม่ใช่ตรงที่สงบหรือไม่สงบไม่นะ ไม่มีทิศทาง ใดๆไม่มีทิศทางกับสิ่งใดๆก็เพราะว่ามันไม่มีตัณหามันก็เลยไม่มีทิศทาง เรียกว่าอนิจจังอนัตตาอยู่แล้วหรือสุญญตาอยู่แล้ว เดี๋ยวความไม่ยึดไม่ติดอยู่แล้วไม่มีทิศทางถ้ามีทิศทางมันหมายถึงตัณหา ที่จะเล็งไปในทิศนั้นทางนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมาถึงตัณหานั่นเองตัณหามันครอบงำ ทางมันเลยเยอะทิศมันเลยเยอะ ไม่มีทิศทางมันจ้าแบบไม่มีทิศทางโพล่งแบบไม่มีทิศทาง มันไม่เกี่ยวกับตัณหา ถ้ายังเป็นแนวทางอยู่ยังเป็นทิศทางอยู่มันบ่งบอกถึงตัณหาที่กำลังจัดสรรตัณหาที่กำลังบงการ ตัณหาที่กำลังดำเนินการ ที่จะทะยานไปตามนิสัยแห่งตัณหานั้น ไม่ว่าจะพุ่งเพ่งเล็งแล ในนึกในคิด ในดำริอะไรก็ตามทีที่ตัณหามันบงการหมดตัณหามันจัดสรรหมด แล้วก็กลายเป็นโลกสังสารวัฏแห่งจินตนาการจินตนาการแล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมามากมาย บนพื้นฐานของความเสื่อมในตัวของมันเองแต่ก็จะหลง แข่งเสื่อมแข่งกับความเสื่อมหลงแข่งกับความเสื่อมหลง ที่จะเจริญอย่างเดียว มุ่งเจริญอย่างเดียวก้าวอย่างเดียว ก้าวไปแล้วก็ต้องไปศูนย์แล้วก็ หลงแข่ง ก้าวอย่างเดียวไปข้างหน้าอย่างเดียว อนาคตอย่างเดียวงออย่างเดียว ให้ไม่ซะเอง ไม่แบบไหนไม่อย่างไรไปซะเองให้มันนอกเหนือโลกแห่งตัณหาจินตนาการ ตัณหาสรรสร้าง ให้มันนอกเหนือจากโลกแห่งตัณหาวิจิตรพิสดาร ไม่แบบไหนไม่อย่างไรอยู่แล้ว อย่ามัวแต่ตัณหาวิจิตรพิสดารเนาะ โลกนี้วัฏฏะนี้สังสารวัฏนี้วิจิตรพิสดารด้วยอำนาจแห่งตัณหาทั้งหมดทั้งมวล มันก็เลยเกิดกรณี alert แบบบ้าๆบอมาเป็นพักๆแล้วก็เหี่ยวลงอีก เฉาลงอีกแล้วก็เอาอีก ให้ไม่ซะเอง ไม่แบบไหนไม่อย่างไรไปซะเองไม่ซะเองคลายจากรู้ซะเองคลายจากเห็นซะเอง ไม่ใช่มัวแต่ตัวผู้ตัวเมียในรู้ในเห็นอยู่ ตัวในรู้อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของ โมหะอวิชชาตลอด ทรงรู้ทรงเห็นก็ไม่ใช่ พุ่งรู้พุ่งเห็นไปเพ่งเห็นเพ่งรู้ไปก็ไม่ใช่หรอก ให้ไหม้ซะเองแทน นั่นแหละมันจะ พ้นจากวัฏฏะมันจะไม่เป็นวัฏฏะ ไม่เป็นสังสารวัฏแห่งอายตนะสัมผัส ก็ไหม้ซะเองซะเรื่อยๆเรื่อยๆ จะหมดสั้นหมดยาวให้เลยแล้วตัดสั้นตัดยาวให้หมดสั้นหมดยาวให้ไม่มีตัณหาสั้นไม่มีตัณหาค่อยสั้นค่อยยาวให้นั่นเอง ซะเองไม่ซะเอง จะได้ไม่ต้องทนยาก กับกามนุสัยกับ จริตวิบากไม่ต้องทนยากกับอะไร ที่มันทนยากเพราะก็มัวแต่ส่งเสริมมัวแต่ตามมันอยู่ ตามรู้ตามเห็นอยู่ก็ทนยากแหละ ไม่ตามก็ยังเก๊กท่าว่ายังทรงรู้ทรงเห็นไว้อยู่มันก็ยังกระมิดกระเมี้ยน เอาไว้อยู่หมกเอาไว้อยู่ห่อเอาไว้อยู่ ยังเอาอยู่ยังเอาตัวรู้ยังเอาเห็นยังเอารู้อยู่มันยังเอาอยู่มันยังไม่ยอมคลาย มันยังทนยากอยู่ แต่ทยานรู้ทยานเห็นฝักใฝ่รู้เห็น ยิ่งก็ยิ่งยากหนักเข้าไปอีก รู้เอารู้เห็นเอาเห็นยาก ซะเองทุกอย่างก็ไม่ซะเองทุกอย่างเลยก็ไม่ซะเองเลย ไม่แบบไหนไปซะเองไม่อย่างไรไปซะเองไม่ซะเองเลยทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ตื่นพร่องอย่างนี้ตื่นพร่องเอาพร่องแบบไม่เลยไม่ซะเอง พร่องแบบไม่อะไรกับอะไร บอกแล้วบอกอีก ให้มันไม่ได้อะไรแล้วมันถูกแล้วมันกำลังปลงกำลังปลงกำลังวางในตัวมันเองมันจะได้อะไร เดี๋ยวก็ทำจิตไม่ได้เลย มันก็ถูกแล้วนี่ มันกำลังที่จะสละในตัวมันเองแต่เผอิญว่ามันยังมีเยื่อมีใยมันก็หัก เด็ดบัวแล้วมันยังเหลือเยื่อเหลือใยอยู่มันยังไม่หมดเยื่อหมดใย ที่มันคิดจะเอา มันไม่ได้อะไรมันก็ถูกแล้วนี่ มันไม่ผิดนะ มันกำลังปลงวางในตัวมันเองคลายตัวมันเองมันไม่ได้อะไรเราในตัวมันเองถ้ามันปลงวางในตัวมันเองมันก็ไม่ได้อะไรในตัวมันเอง จะจิตชนิดไหนมันก็ไม่ได้อะไรในจิตแต่ละชนิดแต่ละชนิดแต่ละชนิด ไม่ได้อะไรจากมัน คลายจากมันแทน ก็ <coughs> ถูกแล้วนี่ ไม่ใช่ว่าทำจิตไม่ได้เลยมันก็ถูกแล้วถูกอีกแต่เรามันเข้าใจไม่ถูก จะเอา จะเอาแล้วมันก็ไม่เข้าใจว่าที่มันจะเอาแล้วมันเป็นเหตุของทุกข์มันเป็นสมุทัย ตัณหานั่นเองโมหะนั่นเองอุปทานนั่นเองมันจะเอา นี่ แล้วก็คลายคลาย คลายจากตัวมันเองนะ โดยโดยไม่เสียเองนั่นแหละเรื่อยๆ ตื่นทิ้งตื่นตื่นทิ้งโล่งทิ้งโล่งทิ้งโล่งตื่นทิ้งตื่น ตื่นก็ไม่ได้เอาตื่น ถ้าตื่นเอาตื่นเดี๋ยวก็สักวันหนึ่งก็สักเวลาหนึ่งหรือสักขณะจิตหนึ่งก็ต้องกลายเป็นผู้ที่ตื่นตูมในที่สุดต่อเรื่องราวต่อเหตุการณ์แล้วตื่นตูมไปตามเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ นี่ตื่นไม่ได้เอาตื่นตื่นทิ้งตื่นทิ้งตื่นแบบไม่อะไรกับอะไรตื่นทิ้งตื่น มันก็จะหมด หมดไอ้ตัวผู้ตื่นนั่นแหละ เราจะเลิกตื่นตูมไปเอง โล่งทิ้งโล่งโล่งทิ้งโล่ง โปร่งทิ้งโปร่ง อันนี้เบิกบานแบบไม่มีผู้เบิกบานเบิกบานแบบไม่มีไม่มีผู้เบิกบานมันบานทิ้งบานมันก็ดอกไม้บานนี่มันบานทิ้งบาน ทุกอย่างก็บนพื้นฐานสุญญตาเหมือนกันหมด ตื่นแบบไม่อย่าได้หลงพึงพอใจในความตื่น หรือทำเป็นซึมในตื่นซ้อนซ้อนในความตื่นอีกซึมซ้อนตื่นก็ยังมี แบบไม่ไปเลยลูกจะได้โพล่งขาดตัวขาดตอน เนี่ยตื่นแบบไม่มีผู้ตื่นอย่าทำเป็นทรงตื่นซึมตื่น พอถ้ามันพอจะเพ่งเลยพุ่งเลยอีกนี่รู้นี่เห็นลูกก็ไหม้ซะเองอีก พอมันทำท่าจะเพลินรู้เพลินเห็นแล้วตัณหาอ่อนๆซ้อนรู้ซ้อนเห็นแล้ว ตัณหาอ่อนๆรู้ก็ไหม้ซะเองอีก อะไรมันก็ตัดตัณหาให้เลย โส โส